เริ่มหมดอารมณ์กับ creeper แล้วแหละ รู้ป่าวว่าผมเกลียด creeper พอๆกับปลานั่น
คุณเป็นมา
จะพามันกลับบ้านยังไงก่อน creeper หรือจะโดนไดโนเสาร์ฆ่าหัวตายบัดเล้า
ตุ๊กแก
ผมจะทำแผนนี้ไปก่อนฮะ เนื่องจากว่า เลยไม่รู้ทีว่า
ผมเห็นคุณ
จะเจออะไรมั่ง
ผมเห็นตุ๊กแก ได้ไหมครับ
แต่ผมจะทำแบบนี้ไปก่อนแล้วนะ
คุณผมเห็นตุ๊กแก
ชี้ทางไปก่อน
ผมเห็นตุ๊กแกได้ไหมครับ
ก็ยินดีนะฮะว่าคุณเจอตุ๊กแก
ผมตุ๊กแก
แต่ขอถ่ายแล้วตุ๊กแกมีด้วยเหรอ ผมขอทีพีไปก่อนนะฮะ
มี
เออเอามาแล้ว
ตุ๊กแกอยู่หน้าบ้านอ่ะ
แล้วคุณเหมือนนั่งแถวนี้เนี่ย
ตุ๊กแกอยู่หน้าบ้านอ่ะ
แกบ้านคุณเลยดิ จะคัดตัวไหนไปเดี๋ยวสองตัว
มีสีขา ตัวสูงสูงคอยาวๆอ่ะ
ตุ๊กแกบ้านคุณดีที่ตัวมีสีขาแล้วก็ตัวใหญ่ๆเนี่ยฮะ
อะไร
บ้านผมไม่เรียกตุ๊กแกนะเฮ้ย
เจ๊
บ้านผมเรียกกิ้งก่าแล้วเนี่ยแต่มันกลายเป็นกิ้งก่าไปแล้ว
เจ๊ ตุ๊กแก
ตุ๊กแก พอเลยนะตุ๊กแกคอยาวเนี่ย ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า เชือกเลยเหรอ ไม่มีเชือกไม่มีอะไรเลย ไม่มีแต่นิดเดียว ผมคิดว่าการเดินไปเรื่อยๆคงจะดีกว่านะ ทำไมผมไม่เห็นชื่อเขาวะ แบบว่า ไอ้ที่บอกภูมิลักษณะเนี่ยจุดตั้งอ่ะ ไม่ดีอะไรอ่ะ ถุยอะไรวะ
ไม่
ที่มันบอกผู้เล่นว่าผู้เล่นอยู่ฝั่งไหนอยู่แนวไหนเนี่ยผมได้รู้คุณอยู่ไหนเนี่ยแต่มันไม่บอกเกมพังไหมเนี่ย
คุณไม่เผลอกด มันบั๊กไง
ไม่น่ามันจะบั๊กหรือมั้ง
ก็ต้องออกเข้าใหม่
เสียเวลานิดหน่อย
น่าจะ EP หน้าแหละ
ผมวนทำไมวะแต่ผมต้องการหาเชือกนี่วะ มีเชือกมาช่วย หุบปากแล้ว
ไม่มี
<laughs> คุณไม่ได้คุณไม่ได้ว่าเอ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเฮลผม อะไรวะเนี่ยอยู่คุณก็พูดอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าไม่ได้ผม
อะไรคุณแหลงจริงปากอะไรก็ไม่รู้
ไม่ได้แต่ไม่ได้พูดนะไอ้คนจะพูดว่าคุณนี่กุ้มกิ่มแล้วนะไม่ยอมพูดเนี่ย คุณช่วยเอาเชือกได้ไหมเห็นคุณเงียบมานานแล้วคุณต้องมีแน่ทำไมผมพูดถึงหูเปล่าวะ
ผมไม่มีเชือกเลย
รุนแรงไปไหมวะเนี่ยทุกคนผมไม่ได้ตั้งใจพูดนะมันพูดเองไม่ใช่ไม่ใช่คนงั้น
คือผมงงไม่ได้แหลงอะไรไม่ได้แหลงอะไรเลยปาก ปกติแหลงกับลมเหรอคุณแหลงกับลมเหรอ
อะไรผม
นี่ผมเจียวเพชร
ไม่รู้อะ
ไอ้ผมเจียวเพชรยัดปากคุณอะ
ไม่รู้ ผมไม่ได้พูด มันมีเองมันเกิดขึ้นมาเองช่วยมีเทป
คุณโดนหนมนะเนี่ยผมไม่มีเชือกผมไม่มี
คุณมีเชือกไหม มีสลามไหม
สลามยังไม่มีเลยคิดดู
มีตัวเบ็ดตกปลาไหม
ต่อไปยังไม่มีอ่ะมีแต่เพชรอ่ะ
ชีวิตคุณมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
คุณเมื่อก่อนคุณมีเยอะคุณเอามาทิ้งไหนแล้ว
ผม ทำแต่ผักชีวิตผมเนี่ย
ไม่คุณอะเคยมีเป็น10 อาร์ตอันเนี่ย
ใช่เมื่อก่อนผมเคยมีแต่ว่า คือผมบั๊กแล้ว มันชอบหายของบางอย่างมันชอบหายไปแล้วเชือกผมหายไปเลย ผมก็ไม่รู้ว่าไงแต่ว่าเชือกมันคาบยากมากเลยนะ
ใช้สลาม
ใช่
หรือตกปลาเองก็ได้ ผมไม่มั่นใจหรอกว่าใช้คราฟยังไงนะ
มันต้องใช้สลามกับอย่างนี้จ้ะ
ไปช่วย
อะไร
คุณช่วยผมมาหาแมงมุมได้ไหมอ่ะ
ผม
ตอนนี้ผมไม่เจอแมงมุมเลยอ่ะ
เมา มาก ผมอยาก อยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้านนะเมยที่ช่วยผมก่อนผมต้องการ หนัง
ผมไม่หาหายาก
หนังก็อยู่ในงัวน่ะแล้วงัวอยู่ที่ไหนล่ะ
มันก็อยู่ในกรงของคุณไง
แล้วกรงอ่ะ นั้นอ่ะมันมีข้าวไหม
นี่
ไม่มี
ผมมี
คุณเอามาหน่อย
เอาอะไร
ฟาร์มข้าว
โอ้ยที่บ้านมีเป็นล้าน
แล้วผม
ที่เอาเปิดในกล่องได้เลยกล่องข้าวกล่องให้ผมเก็บไว้ตั้งเยอะ ห้ามเด็ดน่ะไปเก็บในกล่องถ้าในกล่องไม่มี
โอ้ยโดนโจมตี
หาดูในสี่กล่องนั่นแหละมันมีอยู่สักกล่องแหละผมเก็บไว้แล้ว เป็นฟาง
กี่อันน่ะ